สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาออกแบบ Artwork ด้วย AI แล้วก็ GIMP กันนะครับ เหตุผลที่เลือกแบบนี้เนื่องจากว่าเราไม่ต้องเสียสตางค์นั่นเองนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในวันนี้จะประกอบไปด้วย leonardo.ai นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ playground ai แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือโปรแกรม GIMP นั่นเองนะครับ โดยลักษณะการทำงานเนี่ย เราจะใช้ตัวของ Leonardo ในการ generate รูปภาพ เหตุผลหลักๆ ก็คือว่า ตัวของ Leonardo เนี่ยสามารถ generate รูปภาพได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าตัว playground ai เนี่ยเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะช้าลงเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่เราใช้แพลนฟรีสำหรับคลิปเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นของ Leonardo ของ Playground ของ GIMP นะครับ คุณดูวิดีโอแนะนำในตลอดคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณสามารถดูย้อนหลังแล้วคุณก็จะเข้าใจแล้วก็จะนำมาใช้งานอย่างที่ผมแนะนำในวันนี้ได้อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้ละ เราจะเริ่ม generate รูปภาพด้วย Leonardo นะครับ ซึ่งผมจะใช้ prompt ที่ชื่อว่า beautiful woman call center on white background คือผมต้องการรูปผู้หญิงที่เป็น call center นะครับ แล้วก็เป็นพื้นหลังสีขาว เหตุผลที่ต้องเลือกพื้นหลังสีขาว เพราะว่าเวลาเราเอาไปลบพื้นหลังใน Playground AI เนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูdetail ที่ใช้ในการปรับแต่งตอนนี้นะโทเค็นผมมี 150 โทเค็นนะครับ แล้วก็ผมจะ generate ทีละ 4 รูปนะครับ เปิด Prompt Magic เอาไว้ จากนั้นในส่วนของอัตราส่วนของภาพเนี่ย ผมจะเลือกเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ 16 ต่อ 9 เดี๋ยวขอเลื่อนสักนิดนึง พักหลังๆนี่รู้สึกจะเลื่อนค่อนข้างยากสักหน่อย อ่ะ ได้แล้วนะครับ 16 ต่อ 9 ตอนนี้ก็มาเช็คตัวของ fine-tune โมเดล ผมเลือกเป็นตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ Leonardo Lightning นะครับ แล้วก็ Cinematic ไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะ เช็ครายละเอียดคร่าวๆแบบนี้ครบแล้วนะครับ เรา generate กันเลย เดี๋ยวมาดูนะว่า หลังจาก generate รูปภาพแล้วจะได้ภาพ call center ที่เป็นผู้หญิงตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอสักครู่หนึ่งตรงนี้อาจจะช้าสักหน่อย แต่ก็เชื่อมั่นได้เลยครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็เร็วกว่าในส่วนของตัว Playground AI อย่างแน่นอนอ่ะสมมติว่าผมได้ภาพและผมต้องการภาพนี้นะครับ ปรากฏว่าผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว ผมไม่มั่นใจนะว่าจะ die-cut ออกมาตัวของ Playground จะทำได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันอ่ะกดไปที่ลูกศรนะครับ เพื่อดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ รูปภาพก็จะถูกจัดเก็บเข้าไปในโฟลเดอร์ เดี๋ยวตามไปดูก่อนว่าโฟลเดอร์นั้นอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ในดาวน์โหลดโอเค เรียบร้อยละ อ่ะตัวของ Leonardo จบแล้ว คือจริง ๆ แล้วคุณจะทำทีละ step ก็ได้ทำไปเรื่อยๆครับ คุณใช้ Leonardo gen รูปไปเรื่อยๆ จนกว่าโทเค็นจะหมด ใช้ Playground AI ลบพื้นหลังไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ภาพที่ต้องการเรียบร้อย แล้วค่อยนำไปทำงานใน GIMP ก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้บทบาทหน้าที่ของ Leonardo จบไปแล้วนะ เดี๋ยวผมมาที่ Playground AI นะครับ เราก็เลื่อนหาในส่วนของ Image to Image ตรงนี้เลยครับ แล้วก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกลูกกลมๆตรงนี้ แล้วก็ไปตามหารูปภาพของเรานะครับ ไปตามหารูปภาพของเรา ที่บอกว่าอยู่ในดาวน์โหลดอ่ะเจอแล้วก็คลิกเลือกรูปภาพได้เลย หลังจากเลือกรูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของ prompt นะครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะนะครับ พิมพ์แค่ woman เฉยๆ ในส่วนของฟิลเตอร์ทางด้านบนไม่ต้องทำอะไร expand prompt จริงๆ แล้วปิดไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ image strength ตรงนี้สำคัญแล้วครับ เลื่อนให้เป็น 100 เอาไว้เลย แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม generate เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวของPlayground AI เอารูปเข้ามาใส่ generate รูปเข้ามาในระบบ อ่ะเกิดเปิดหน้าเมื่อกี้ก็ปิดไปนะครับ ไม่มีอะไรเป็นข้อความโฆษณา เลื่อนเมาส์ไปบนรูปครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า action แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า remove background สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือแค่นั่งรอครับ อ่ะเขาก็ remove background ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลย รูปภาพถูกดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปภาพนี้ไม่มีพื้นหลังอ้อผมลืมไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Leonardo เนี่ยผมยังต้องการที่จะได้อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น background นั่นเองนะครับ ผมใช้ red and white abstract background นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทางด้านบนครับ ค่า setup อื่นๆ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วผมก็ทำการ generate ไปเลยครับ ตอนนี้ generate ได้ทีละ 2 รูปนะครับ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวของ fine tune model เองนะครับตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ภาพ background และเดี๋ยวเราจะได้เอาไปทำงานต่อนั่นเองนะครับ ก็ยังไม่สวยงามนะครับ ผมขอเปลี่ยนละกัน fine tune model ตัวนี้อาจจะให้ในส่วนของ abstract background ไม่สวยนะครับ ผมเลือกเป็น Leonardo Diffusion นะครับ แล้วก็มาเช็คในอัตราส่วนนะครับเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ อ่ะได้แล้วค่าอื่นๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม generate นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าภาพ background ภาพพื้นหลังที่ทาง Leonardo จะ generate ให้เนี่ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็รออีกสักพักหนึ่งภาพไหนที่เราไม่ใช้นะครับ เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ delete all ได้เลย ก็คือเขาจะลบทีละ 2 รูปตามจำนวนที่เรา generate นะครับ อ่ะ โอเค ได้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาผมดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า generate จนกว่าเราจะ พอใจเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ทีนี้เราก็มาเปิดโปรแกรม GIMP ครับ แล้วก็ใช้เมนูไฟล์แล้วก็เลือก New นะครับ อัตราส่วนเวลาทำปกคลิปเนี่ยผมมักจะใช้อยู่ที่ 1920 แล้วก็คูณ 1080 นะครับ คลิกที่ Advanced Option นะครับ ตัวของ Resolution เนี่ยผมจะตั้งอยู่แค่ 72 เท่านั้นเหตุผลเพราะว่า ภาพจอภาพเนี่ยเขาจะแสดงความละเอียด หรือว่า resolution อยู่ที่ 72 ใช้ 300 ไปก็ไม่มีประโยชน์ไฟล์ใหญ่แล้วก็ทำงานช้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นนะครับใช้เมนูไฟล์แล้วก็คลิกเมนู Open ครับ แล้วก็ไปตามหา ในส่วนของรูปภาพที่เราได้ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ น่าจะอยู่ใน Document นะครับ ขอหานิดนึงนะครับ ยังไม่เจอ Training ไหม อ่ะฮะ ก็ใช้เวลานะครับ อ๋อ โอเค ย้อนไปนิดนึงครับ พอดีไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้จำค่าต่างๆ เอาไว้ให้นะ อ่ะ เราเลือกในส่วนของ background กันก่อน แต่ไม่แน่ใจว่าทำไม ยังไม่ได้เจอ background นะครับ ผมเจอแค่ ในส่วนของผู้หญิง อ่ะ เจอ background แล้ว อ่ะ คลิกไปที่รูป background ครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open นะครับ จากนั้น ทบทวนอีกครั้งหนึ่งใช้เมนูไฟล์แล้วก็ใช้เมนู Open นะครับ แล้วก็คลิกที่ภาพผู้หญิง ไฟล์ภาพผู้หญิงที่เป็น call center เนี่ยเป็น PNG นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีพื้นหลังนะครับ แต่ไฟล์เนี้ยจะเป็นไฟล์ JPEG เพราะฉะนั้นจะมีพื้นหลังนะครับ ใช้เมนู select แล้วก็เลือก all ใช้เมนู edit แล้วก็เลือก copy นะครับ มาคลิกที่ภาพที่เราได้สร้างเอาไว้ สังเกตทางด้านบนนะมันก็จะเรียงเอาไว้ ภาพที่เราสร้าง ภาพที่เราเปิด ใช้เมนู edit นะครับ แล้วก็เลือก paste ลงไป นะครับ ทีนี้ต้องการจะปรับเปลี่ยนขยายใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีเครื่องมือใต้ move tool ตรงนี้ครับ คลิกไปได้เลยนะครับ เขาจะชื่อ scale อะไรประมาณนี้แล้วก็มาคลิกซ้ำแล้วก็ กด shift นะครับ แล้วก็เอาโทษที กด Ctrl สิ ไม่ใช่ Ctrl Z อันนี้อาจจะใช้เครื่องมือไม่ตรงนะครับ ขอกดค้างก่อนแล้วเลือกเป็น อ๋อเป็นเลือกเครื่องมือผิดไว้ ต้องเลือกเป็น scale นะครับ กดคลิกเมาส์ค้างแล้วก็เลือกเป็น scale เป็น scale แล้วคลิกไปที่ภาพครับ อ่ะกด shift แล้วก็ลากโอเค ทีนี้ได้แล้วเนาะ บางทีแบบใช้หลายโปรแกรมมีผิดพลาดมีลืม อันนี้ขออภัยนิดนึง อ่ะโอเค แล้วก็มาคลิกที่ move to นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะเอาภาพนี้เป็นภาพพื้นหลังนะครับ แล้วเสร็จแล้วเรามาที่ภาพคนครับ ใช้เมนู select แล้วก็เลือก all เขาก็จะเลือก ทั้งหมดนะครับ ใช้เมนู edit แล้วเลือก copy แล้วก็มาคลิกที่ ไฟล์ภาพที่เราสร้างแล้ววาง background ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เมนู edit แล้วก็เลือก paste นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามี selection รอบๆคนอยู่นะครับ ตรงนี้มีปุ่มเขียวๆนะนำเมาส์ไปคลิกซ้ำไปทีหนึ่ง มี layer ที่แตกต่างเห็นไหม อ่ะโอเค แล้วก็ไปคลิกที่ scale คลิกที่ภาพนะครับ กด shift แล้วก็ลาก น่าจะเป็น control มากกว่านะถ้าจะรักษาอัตราส่วน นะครับ เราก็จะได้ภาพผู้หญิงที่เป็น call center มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นอยู่นะกับเรานะครับว่าเราจะจัดวางอะไรยังไงนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าภาพพื้นหลังเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่แล้วก็จะมีภาพคนที่ถูก die-cut เสร็จเรียบร้อย แบบนี้ถือว่ารวดเร็วอย่างมากเลย ในขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะไปเอา คลิกที่ตัว A นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ไปที่พื้นที่ว่างๆตรงนี้ครับ แล้วก็ลากให้มันกว้างสักนิดนึงเอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่า คือถ้าจะให้ดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะพิมพ์ข้อความว่า อะไรดีติดต่อ support ทีนี้ถ้าช่องมันแคบเนี่ย เราก็ขยายแบบนี้ได้นะ แล้วก็ทำการ selection คลุมข้อความ เปลี่ยนสีครับ เป็นสีที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วก็ปรับขนาดของตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ติดต่อ support อะไร Shutterstock แล้วกัน นะครับ เวลาเขาหล่นลงไปเราก็มาคลิกเมาส์ที่มุมค้างไว้แล้วก็ลากขยายนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นในส่วนของ ตัวอักษรได้ครบถ้วนนั่นเอง ใช้โปรแกรม GIMP มันอาจจะดูยากสักนิดนึง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับ อ่ะผมเอาแค่ support ของ Shutterstock ก็แล้วกันจะได้ดูแล้วเข้าใจง่ายๆเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานั่นแหละจริงๆแล้วคุณจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ จากนั้นผมจะเล่นกับตัวอักษรนะครับ ก็คือใช้เมนูในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ Light and Shadow แล้วก็เลือกเป็นDrop Shadow นะครับ ทีนี้หน้าต่างเนี้ยน่าสนใจทีเดียวครับ ตัว Blur Radius เนี่ยปรับไม่ให้เบลอเลยนะครับ ตัว Color เอาเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ตัว Opacity ผมปรับไว้ที่ 100 แล้วก็ค่าแกน x แกน y ตรงเนี้ยผมปรับพยายามจะปรับให้เป็น 00 นะ ก็เลื่อนเลื่อนดู ให้ได้เป็น 00 หรือว่าใกล้เคียง แต่ว่าถ้าเป็น 0.00 จะดีมาก เพราะว่า ก็จะทำให้เงาเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือผมต้องการที่จะให้เงาเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วในส่วนของ glow นะครับ ก็มาดึงให้มันมากขึ้น ก็จะเห็นว่าคือยิ่งดึงมากขึ้นเท่าไหร่ ขอบมันก็จะมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าลดลงก็ลดลงแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิกที่ปุ่มโอเคนะ อ่ะ คลิกที่ move to ครับ ปรับแต่งตามต้องการได้เลย จะให้ตัวอักษรอยู่ตรงไหน จะให้คนอยู่ตรงไหน วันนี้อาจจะ ดีไซน์ออกมาไม่ได้สวยอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็อยากจะให้มองเห็นว่าเวลาที่เราใช้ AI กับ GIMP ในการทำงานเนี่ย มันไม่ได้ใช้ยากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าแลกมาด้วยการไม่เสียสตางค์แล้วเนี่ย ผมว่าคุณเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่า GIMP นะครับ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างงานต่างๆ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแต่อย่างใดนะครับอ่ะทีนี้เราดูกระบวนการในการเซฟนะครับสำหรับวิธีการในการเซฟและต้องการเก็บไฟล์ชิ้นนี้เอาไว้ใช้งานเนี่ย ให้เลือกเป็นsave a copy นะครับ จะได้นามสกุลเป็น .xcf นะครับ ผมก็เซฟชื่อว่า test เอาไว้แล้วกัน เพราะว่าก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับ ก็อาจจะซ้ำสักนิดนึง เดี๋ยวผมขอเลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บสักหน่อย อ่ะ ผมเลือกเป็นเดสก์ท็อปนะครับ ดูว่าเขาจะยอมไหมอ่ะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ในกรณีที่จะเอาไฟล์นี้ไปใช้งาน ให้ใช้เมนูไฟล์เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เลือก export as นะครับ ทีเนี้ยเราสามารถมา select file type ก็คือมาเลือกชนิดของไฟล์ได้ ตรงเนี้ยว่าเราจะต้องการไฟล์นามสกุลอะไร เช่น JPEG นะครับ แล้วก็ขึ้นไปตั้งชื่อโดยให้มีนามสกุล .jpg เอาไว้นะ ผมก็ตั้งชื่อว่า test เหมือนเดิมนะครับ แบบเมื่อสักครู่นี้วางไว้ที่ desktop แล้วก็คลิกไปที่ export ได้เลยนะ คลิกโดนหรือเปล่า ไม่โดนก็คลิกซ้ำไปครับ เดี๋ยวจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาในส่วนของ quality ผมปรับเป็น100คลิกที่ปุ่ม export แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ artwork นะครับ เอามาใช้งาน ซึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปตามหากันสักนิดหนึ่งที่ชื่อว่า test นะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้วางเอาไว้ที่หน้าจอ อันนี้เป็น test ของ GIMP นะยังไม่เจอนะครับ กดตัว T หาดูนิดนึงเจอละอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราดับเบิลคลิกนะครับเขาก็จะเปิดภาพที่เป็น JPEG เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา โอเค หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ